แม่น
อ๋อ ท่านจะวางเหล็กตะแกรงแล้วหรือ อ๋อ รออีกสักนิดนะพี่นะ แผนกพี่รออีกนิดนะ ตอนนี้ช่างประปาก็มาแล้วนะครับนี่ โอ้ รวดเร็วทันใจนะครับ งานวันนี้ สุดยอดเลยนะครับ ทีมงาน
เราคุยกันมันแบบเดียวกัน เอามาผ่อนที่แล้ว
ตอนนี้พี่หมอเราก็ชมหน้าช่างประปานะครับ
โอ้ยมันจะเป็นเกลียว จุกผม เล่นไมเคิลแจ็คสันกันแล้ว
นี่ครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลัง
กำลังกลปู
กำลังขุดดินนะครับ ขุดแล้วขุดอีก ขุดแล้วขุดอีกอยู่นะครับ
กำลังกลปูอยู่
เพื่อวางท่อประปานะครับ แล้วเขาก็ไปอีกแล้วครับกึ๊บนั่นเขาทำอะไรนะครับ โอ้เผลอไม่ได้นะครับ ล็อกแรกล็อกแรกเผลอไม่ได้นะครับ
มีคนคุยนำเมื่อคืนนี้
เบ้า
โอ้เห็นเพื่อว่ะ
ขนาดได้คุยผู้เดียวผู้บ่
ลองถามก่อนเมื่อคืนเขาบอกเขาคุยกับใคร
คุยกับใครอะพี่ หัวเราะอีกสงสัยคุยกับ
ต้องถามพี่ชายเขาเขาว่ายังไง
ฮะเอาเมื่อคืนท่านโทรหาเมียเหรอ เรามีหลักฐานนะ
ไม่มี
มีอยู่ในโทรศัพท์เรา เดี๋ยวจะเปิดให้ดู หวานเลยเหรอ ก่อนที่จะวางตะแกรงนะครับ เราต้องวางท่อระบบประปาก่อนนะครับ
ตอนนี้ทางรถพอได้เหรอวะ
ขุดลงนี่คือระบบการทำระบบประปานะครับ
ช่างระบบเล่นตัว
ดำเนินการโดยพี่หมอนะครับ ได้ข่าวว่าเมื่อคืนนี้คุยกับรากมะม่วงแล้วครับเมื่อคืนนี้ใช่ไหมดูท่านสั่นๆนะ
ปิดฟ้าไอ้ความเนี่ย
ก็อยู่ในการเตรียมการนะครับ วางระบบท่อประปา ก่อนที่จะวางเหล็กตะแกรงก็ต้องวางท่อประปาให้เสร็จเรียบร้อยก่อนฝั่งนั้นก็เดินท่อประปานะครับ ฝั่งนี้ก็วางเหล็กตะแกรงรอเทพื้นแล้วนะครับ เหล็กตะแกรงของเราก็เป็นเหล็กตะแกรงขนาดใหญ่นะครับ มีไว้สำหรับเทพื้นถนนนะครับ แต่มาใช้ตรงนี้นะครับ มัดตรงกลางมันเด้อ ตรงตัวเด้อ อย่ามันดีดกลับนะ นั่นนะ เห็นบ่ มัดใส่เหล็กคานเลยนะ ตอนนี้ยังเป็นการเตรียมการนะครับ เกี่ยวกับพื้นกับประปานะครับ นี่พี่หมีของเราก็กำลังติดเหล็กสามหุนเพื่อเป็นหนวดกุ้งออกมานะครับ เพื่อจะไว้ยึดมัดเหล็กตะแกรงนะครับ ห่างกี่เซนนี่พี่
ประมาณ 40
40 เซนนะ ทุก 40 เซนเลยใช่ไหมนี่
ใกล้เคียง ใกล้เคียง
ใกล้เคียงใช่ไหม แสดงว่าท่านไม่ได้วัดใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้วัด
ไม่ได้วัดเลย
วัดสายตา
วัดด้วยสายตา สายตาท่านดีขนาดนั้นเลยเหรอ
นิดหน่อย
นิดหน่อย อ๋อ ท่านอย่าไปทำมันสิ นี่ครับ พี่เหมียนของเราก็จัดการนะครับ ตัดกุ้งไว้ในตัวคานนะครับ เพื่อยึดติดเหล็กตัวนี้นะครับ เหล็กตะแกรงนะครับ ฝั่งนั้นก็ยังเดินท่ออยู่นะครับ ใช้เวลาไป 2 วันกว่าแล้วนะ ท่านจะเสร็จไหมวันนี้ อะไรเสร็จ คนหรือท่อประปา ท่อประปานะ อ๋อ ทีมช่างของเราก็ได้เดินท่อประปาเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับ มีซิงค์น้ำ แล้วก็ก๊อกน้ำนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็อีกเคาน์เตอร์หนึ่งนะครับ เคาน์เตอร์ตัวหนึ่งนะครับ จะนี้จะเป็นก๊อกน้ำนะครับ แล้วก็นี่น้ำทิ้งนะครับ ระบบข้างในก็จะมีท่อน้ำทิ้ง นะครับ ส่วนท่อเราใช้ PVC อย่างหนาเลยนะครับ หนาสุดเลย ตรงนี้ก็ทางประตู เป็นประตูทางเข้าห้องน้ำ ด้านหน้าก็จะเป็น อ่างล้างหน้ากับ กระจก มาห้องนี้เป็นห้องอาบน้ำ ห้องนี้อาบน้ำครับ ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ
อ๋อทำห้องอาบน้ำพิเศษเลย ใช่ไหม แล้วท่านอาบไหมน้ำ
ถ้าเมาวันไหนก็
ฮะ อะไรแบมือออกมาอะไร
ไม่อาบ
ไม่อาบ
เพราะเมา
โอ
<laughs> เดินไปไม่ไหวเดี๋ยวล้ม
้
มันอยู่ไกล
ส่วนท่อตัวนี้ก็เป็นท่อ อากาศนะครับ ท่ออากาศ
ลากอย่างเดียวที่
ที่เห็นลึกๆนี้เดี๋ยวต่อท่อออกมาครับต่อท่อขึ้นมา ต่อท่อขึ้นมาแล้วตัดใส่ ฝาเคาะ ฝาปิดท่อทองเหลืองนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นฝาปิดทองเหลืองทั้งหมดเลยครับ ทั้งสามถังเลย จะแยกนะครับสามถังนี้ ตัวนี้จะเป็น น้ำทิ้งทั้งหมดนะครับ น้ำทิ้งห้องครัวแล้วก็น้ำทิ้งห้องน้ำนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของ ห้องน้ำนะครับ เป็นท่อน้ำดี ฝั่งนั้นก็จะ วาง ตะแกรง เหล็กนะครับ ผู้เฒ่าสองผู้เฒ่านะครับ
เฮ้ยแล้วมันขอตัวนะ
คือการวางแผน ก่อนเทนะครับ พรุ่งนี้ก็ทำการเทให้เรียบร้อยนะครับในช่วง เช้านะครับ
เอาเลยมั้งเรียวอ่ะ มา
นี่ นะครับ ระบบงานท่อของเราก็ เดินในลักษณะนี้นะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวจะวาง ตะแกรงเหล็ก ไว้รองานเทพรุ่งนี้นะครับ เตรียมพร้อมก่อนเท เอาทบทวน ทบทวน ตัวใดลืมตัวใดนะ เบิ่งจบดีเนาะ มันสิบ่ได้แยก ได้แยกยากขนาดใดนี่
โอ้ย
เออ ท่อนะกัน
ควันขโมงนะ ก๊อกตัวหนึ่งเนาะ
ครับ อันนี้ก็คือการเตรียมงานวางระบบท่อนะครับ น้ำประปา เพื่อไว้ ก่อนที่จะทำการเทนะครับ เป็นระบบฝังนะครับ ใต้พื้นปูนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณการติดตาม ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่องช่างเดี่ยว สวัสดีครับ